ผู้ชมชาวไทยเราอาจรู้จักเซี่ยงหูเฉียงในฐานะมือปืนฝีมือพระกาฬที่เป็นผู้ช่วยของพระเอกอย่างโจเหวินฟ้าจากหนังชุดคนตัดคนที่ชื่อว่าหลงอู่แค่นั้นแต่แท้ที่จริงแล้วในยามที่อยู่นอกจอเขานี่แหละคือเจ้าพ่อที่แท้จริงใหญ่ชนิดที่ได้ฉายาว่าเป็นจักรพรรดิแห่งวงการมาเฟียของฮ่องกงเลยทีเดียววงการบันเทิงฮ่องกงในยุค 90 นั้นล้วนแต่มีพวกมาเฟียเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งอย่างมากหน้าหลายตาหลายแก๊งหลายเจ้าพ่อและเซี่ยงหูเฉียงก็เปรียบเหมือนเจ้าพ่อแห่งเจ้าพ่อที่มาเฟียหน้าไหนก็ไม่กล้าหือด้วยค่ายหนังวินส์มูฟวี่เอนเตอร์เทนเมนต์ที่เขาก่อตั้งขึ้นได้กลายเป็นที่หลบภัยของเหล่าพระเอกนางเอกในยุคนั้นที่ถูกแก๊งอันธพาลต่างๆตามรังควานเมื่อไหร่ที่พี่เสี่ยงออกหน้าทุกอย่างต้องจบลงทันทีเขาคือพญามังกรของฮ่องกงอย่างแท้จริงแต่แม้จะใหญ่คับฟ้าฮ่องกงขนาดไหนเมื่อเขาคิดที่จะขยายธุรกิจไปยังแผ่นดินใหญ่เขาก็ต้องเจอกับตอเข้าอย่างจังภาษิตจีนกล่าวไว้ว่าพญามังกรต่างมือหรือจะหาญสู้งูดินเจ้าถิ่นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปักกิ่งคราวนั้นทำให้จักรพรรดิแห่งฮ่องกงอย่างเขาต้องถอนตัวออกจากที่นั่นแบบแทบไม่เหลือหน้าเรื่องราวมันเป็นแบบไหนแล้วใครคืองูดินเจ้าถิ่นที่ไม่รู้จักที่ตายจึงกล้าตบหน้าพญามังกรขนาดนั้นคลิปนี้เรามาติดตามเรื่องราวไปพร้อมกันครับบทที่ 1 แก๊งซุนหยี่ออน เป็นองค์กรอาชญากรรมทรงอิทธิพลที่ถูกก่อตั้งขึ้นในจีนแผ่นดินใหญ่ในปี 1919 โดยหวงชิน ซึ่งเป็นพ่อของเซี่ยงหูเฉียงหรือพี่หลงอู่ของเรานั่นเอง โดยแก๊งซุนหยี่ออนนี้ได้ดำเนินในทุกกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย จนกระทั่งเมื่อสงครามกลางเมืองของจีนสงบพรรคคอมมิวนิสต์เป็นฝ่ายชนะ และได้ดำเนินการกวาดล้างแก๊งต่างๆ อย่างจริงจัง หวงชินจึงต้องลี้ภัยไปอยู่ไต้หวัน และคอยบริหารงานของแก๊งอยู่ที่นั่น บทที่ 2 เซี่ยงหูเฉียง เป็นลูกชายคนที่ 10 ในบรรดาลูกทั้ง 13 คนของหวงชิน เขาเกิดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ปี 1948 ที่เกาะฮ่องกง แม้จะเกิดในตระกูลมาเฟียใหญ่ แต่เขากลับพยายามจะหลีกเลี่ยงที่จะข้องเกี่ยวกับกิจการของแก๊ง เลือกที่จะทำงานหนักด้วยการเป็นนักแสดงภาพยนตร์ แต่เมื่อเกิดในตระกูลมังกร คุณก็ต้องเป็นมังกร ซึ่งจะส่งทั้งผลดีและผลเสียต่อชีวิต และเขาก็ไม่อาจหลีกหนีชะตากรรมนี้ได้ สายเลือดแห่งมังกรจะตามหลอกหลอนเข้าไปชั่วชีวิต ไม่ว่าเขาจะต้องการมันหรือไม่ก็ตาม เขาเลือกที่จะเริ่มต้นอาชีพทางการแสดงที่วงการบันเทิงของไต้หวัน ในยุคทศวรรษที่ 1970 ซึ่งเกือบทั้งหมดล้วนแต่เป็นหนังกังฟู แม้จะมีหน้าตาพอใช้ได้ แต่ทักษะทางการแสดงของเขานั้น นับว่าไม่อำนวยให้เท่าไหร่นัก เมื่ออยู่หน้ากล้องแล้วไม่รุ่ง เขาจึงเบนเข็มไปสู่งานหลังกล้องแทน บทที่ 3 Wins Entertainment Limited ในปี 1984 เขาและน้องชายคนที่ 11 จิมมี่หวง ได้ร่วมกันก่อตั้งบริษัทผลิตภาพยนตร์ Wins Entertainment Limited ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูง และเป็นคู่แข่งรายสำคัญของสตูดิโอยักษ์ใหญ่อย่าง Golden Harvest เหล่าซูเปอร์สตาร์ดังๆของยุคนั้น ต่างก็พาเหรดเข้ามาร่วมงานกับเขา และจับมือกันสร้างภาพยนตร์ในระดับตำนานของฮ่องกงมากมาย ทั้งหลิวเต๋อหัว โจเหวินฟะ โจซิงฉือ หลี่เหลียนเจีย รวมถึงผู้กำกับชื่อดังอย่างตู้ฉีฟง ล้วนแต่เคยร่วมงานกับเขามาแล้วทั้งนั้น ซึ่งนอกจากเรื่องของธุรกิจบันเทิงแล้ว ยังมีเรื่องราวของการหนีร้อนมาพึ่งเย็นของเหล่าซูเปอร์สตาร์ทั้งหลายที่ถูกคุกคามจากแก๊งมาเฟีย เช่นหลี่เหลียนเจียที่รีบมาร่วมงานกับวินส์ทันที หลังจากที่ผู้จัดการส่วนตัวของเขาถูกลอบยิงจนเสียชีวิตในปี 1993 หลิวเต๋อหัวก็เข้าร่วมงานกับพี่เซี่ยง หลังจากที่เพื่อนร่วมงานของเขาได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟลวก เมื่ออพาร์ตเมนต์ของเธอถูกปาระเบิดเพลิงเข้าใส่ ซึ่งคาดกันว่าเกิดจากการที่พี่หลิวไปขัดใจมาเฟียใหญ่บางคน เมื่อเข้ามาพึ่งใบบุญพี่หลงอู่แล้ว ก็ไม่มีใครหน้าไหนกล้ายุ่งกับพวกเขาอีกต่อไป สำหรับภาพยนตร์ดังๆของ Wins Movie ก็มีอย่างเช่น คนตัดคน 1989 ของโจเหวินฟะ คนกัดคน 1991 ของอาซิงกับอาหลิว ตำรวจตัดตำรวจ 1991 และคนเล็กนักเรียนโต 1991 ซึ่งล้วนแต่ทำเงินมหาศาลทั้งนั้น จนทำให้วินส์เอนเตอร์เทนเมนต์ของเขาแข็งแกร่งดังเสือติดปีกเมื่อธุรกิจบันเทิงในฮ่องกงมีความมั่นคงอย่างถึงที่สุดแล้ว เขาก็เริ่มมองหาลู่ทางที่จะขยายธุรกิจของตัวเองไปยังเมืองอื่นๆ และมันคือกรุงปักกิ่งของจีนแผ่นดินใหญ่ ที่ที่ทำให้มังกรอย่างเขาต้องเจ็บและต้องจำไปจนวันตาย เพราะคนที่เข้ามาลูบคมพญามังกรอย่างเขาให้ได้อาย กลับเป็นเพียงแค่งูดินเจ้าถิ่นที่แสนกระจอกตัวหนึ่งเท่านั้น บทที่ 4 มังกรข้ามถิ่น เมืองจีนในยุคนั้นยังด้อยพัฒนาและล้าหลังในเรื่องของความบันเทิงอย่างมาก แต่ก็มีพลังในการซื้ออย่างล้นเหลือ จากจำนวนประชากรที่มหาศาลซึ่งมีส่วนที่มั่งคั่งจำนวนไม่น้อย มันเปรียบเหมือนขุมทรัพย์ที่ยังไม่ถูกเปิดออก และรอให้นักล่าสมบัติอย่างเขาเข้าไปกอบโกย เขาจึงได้ตัดสินใจตั้งบริษัทขึ้นที่ปักกิ่ง เพื่อเปิดไนท์คลับระดับ high-end ที่ชื่อซองสเตจขึ้น มันเป็นไนท์คลับที่ดูทันสมัย และมีความบันเทิงหลากหลายให้เลือกเสพ มันจึงกลายเป็นที่เที่ยวยอดนิยมของบรรดาหนุ่มสาวที่ร่ำรวยมากมาย ซึ่งอาศัยอยู่ในนครใหญ่แห่งนี้ หลงอู่ยิ้มย่องกับความสำเร็จ และคิดว่าโลกราตรีของแผ่นดินใหญ่กำลังจะอยู่ในกำมือเขาแล้ว แต่มังกรข้ามถิ่นที่สุดแข็งแกร่งกำลังถูกจ้องมองด้วยสายตาที่เคียดแค้นจากงูดินเจ้าของพื้นที่ที่ไม่เคยเกรงกลัวบารมีของมังกร เพราะมันไม่เคยรู้จักมังกรมาก่อนนั่นเอง งูดินผู้หาญกล้าเหยียบหน้าพญามังกรใหญ่ตัวนั้น มีชื่อว่าไปหัง บทที่ 5 งูดินเจ้าที่ กรุงปักกิ่งณขณะนั้น มีอันธพาลหนุ่มเลือดร้อนที่เป็นหัวหน้าแก๊งเจ้าถิ่นผู้มีอิทธิพล มันเฝ้ามองดูความรุ่งโรจน์ของไนท์คลับไฮโซที่ว่านี้อย่างเดือดดาลเพราะมันคือการข้ามถิ่นมาเหยียบหน้ากอบโกยเงินทองที่ควรจะเป็นของมัน คนในวงการได้วิเคราะห์ว่าเป็นเพราะเซี่ยงหัวเฉียงที่เปิดกิจการอย่างยิ่งใหญ่ แต่กลับไม่ค่อยได้มาดูแล จึงทำให้หลายคนไม่รู้จัก เลยไม่มีความยำเกรง จนทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงในแบบที่ใครก็ไม่มีวันลืม บทที่ 6 ศึกงูดิน ดับอหังกาพญามังกร คืนหนึ่งในปี 1996 ไฟหังได้รวบรวมกำลังคนกลุ่มใหญ่เข้าไประรานเพื่อหาเรื่องในไนท์คลับของหลงอู่ มันเป็นเวลาที่เซี่ยงหัวเฉียงกำลังอยู่ในปักกิ่งพอดี เมื่อได้ข่าวว่าที่ไนท์คลับมีเรื่อง เขาก็รีบพาเหล่าสมาชิกแก๊งมุ่งหน้าไปยังที่นั่นทันที โดยวัฒนธรรมของแก๊งมาเฟียในฮ่องกงนั้น ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ลูกน้องลูกน้องตีกันเละเทะขนาดไหน แต่เมื่อลูกพี่ของแต่ละฝ่ายมาถึง ทุกอย่างจะต้องหยุดลง จากนั้นผู้นำของแก๊งคู่กรณีก็จะปิดห้องคุยกันอย่างมีอารยะ ถ้าหัวหน้าพูดจาทำความเข้าใจกันได้ แค่ยกจอกน้ำชาชนกัน ทุกอย่างก็เป็นอันยุติ ถ้าเจรจากันไม่ลงตัวเมื่อไหร่ การปะทะกันด้วยกำลังจึงจะเกิดขึ้น แอดเคยได้อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้หลายต่อหลายครั้งซึ่งมันเป็นแบบนี้จริงๆเซี่ยงหัวเฉียงเป็นมาเฟียชั้นสูงผู้มีอารยะจึงคิดเอาเองแบบไร้เดียงสาว่ามาเฟียที่นี่ก็ต้องเป็นแบบเดียวกันแต่เขาลืมไปว่านี่ไม่ใช่ฮ่องกงแต่เป็นเมืองเถื่อนไร้อารยะที่ซ่อนอยู่หลังม่านไม้ไผ่มานานไม่มีความซีวิไลซ์อะไรทั้งนั้นเขาเดินเข้าไปหากลุ่มของไปหังอย่างองอาจและสง่างามพร้อมรอยยิ้มที่เปิดกว้างผายมือเชื้อเชิญไปหังให้ไปคุยกันตามลำพังเพียงสองคนน่าเสียดายที่แถวบ้านของไปหังไม่เน้นเรื่องความมีอารยะเน้นแต่เรื่องใช้กำลังเพียงอย่างเดียวมันวิ่งกระโดดข้ามโต๊ะพุ่งตัวเข้าหาหลงอู่แล้วตบหน้าเขาอย่างแรงถึงสองครั้งจักรพรรดิแห่งฮ่องกงไม่ทันได้ตั้งตัวเพราะไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้เหล่าบอดี้การ์ดก็ไม่คิดว่าจะเจอจึงไม่ทันได้ปกป้องเจ้านายหลงอู่ถึงกับหน้าหงายเพราะโดนตบเข้าไปอย่างจังพอตั้งหลักได้แล้วพญามังกรแห่งฮ่องกงก็เดือดดาลอย่างถึงที่สุดสั่งระดมคนแบบไม่ต้องนับจำนวนเขาจะสั่งสอนเจ้างูดินให้ต้องจดจำไปจนวันตายเมื่อรู้ว่ากำลังจะเจอกับอะไรไปหังจึงต้องรีบหนีตายไปซ่อนตัวยังเมืองกวางโจวที่ที่ซึ่งยังมีพี่น้องให้พอคุ้มหัวร้อนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของไปหังที่ต้องออกหน้ามาเจรจาเพื่อขอโทษขอโพยต่อเซี่ยงหัวเฉียงหลายต่อหลายครั้งซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปเจรจากันอีท่าไหนสุดท้ายพญามังกรผู้โกรธเกรี้ยวกลับยอมรามือเอาง่ายๆซะงั้นประกาศให้เลิกแล้วต่อกันและแยกย้ายกันไปทางใครทางมันแต่นั่นมันอาจเป็นเพียงแค่ความสงบบนผิวน้ำคลื่นใต้น้ำลูกใหญ่มันยังคงอยู่ด้วยความเสียเชิงที่ถูกลบเหลี่ยมพญามังกรหลงอู่จึงไม่มีหน้าจะอยู่ในปักกิ่งอีกต่อไปเขาจัดการปิดไนท์คลับแล้วกลับไปหลบเลียแผลที่ฮ่องกง ส่วนไปหังที่หนีตายไปยังกวางโจวก็ไม่มีหน้าที่จะกลับไปปักกิ่งเช่นกันจึงได้ขออาศัยทำงานอยู่กับเหล่าพี่น้องในเมืองกวางโจวนั่นเอง บทที่ 7 บทสรุปแห่งศึกข้ามชนชั้นเซี่ยงหัวเฉียงเข้าใจแล้วว่างานทางด้านสังคมมืดนั้นอาจไม่เหมาะกับตัวเขาเขาจึงค่อยๆถอยห่างออกมาแล้วมุ่งหน้าทำงานบันเทิงที่เขาถนัดซึ่งเป็นธุรกิจที่สะอาดและถูกกฎหมายได้แต่งงาน2 ครั้งและมีลูกชายที่น่ารักถึง2 คนเขาได้พบกับชีวิตที่สงบสุขแล้วแต่กลับไปหังนั้นกลับไม่ใช่มันไม่ได้โชคดีแบบนั้นมันได้ไปเฝ้าพระยามัจจุราชหลังจากนั้นอีกไม่นานนักสาเหตุจากการต่อสู้กับแก๊งอื่นๆในกวางโจวแต่หลายคนกลับสงสัยในการตายของมันว่ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือไม่แต่ก็คงได้แค่สงสัยเพราะความจริงได้ตายไปกับมันแล้วซึ่งหลายคนก็ไม่แปลกใจว่างูดินที่ไหนจะได้ตายดีเพราะบังอาจไปตบหน้าพญามังกรอันธพาลเลือดร้อนที่รู้จักแต่การใช้กำลังสุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเจ้าพ่อตัวจริงที่ใช้สมองในการแก้ปัญหาแทนการใช้กำลัง บทที่ 8 รอยดำที่ไม่มีวันล้างออก แม้จะพยายามหนีห่างจากอดีต และไม่ขอเข้าไปข้องเกี่ยวกับธุรกิจด้านมืดของตระกูล แต่เขากลับถูกสงสัยว่าสิ่งที่เขาทำให้เห็นนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง หลายฝ่ายยังคิดว่าเขานี่แหละคือนายใหญ่ตัวจริงของแก๊งซุนหยี่ออน เขาถูกขึ้นบัญชีดำของสหรัฐอเมริกา และถูกทางการของแคนาดาปฏิเสธวีซ่าในการเข้าประเทศทำให้โจซิงฉือโดนลูกหลง ถูกห้ามเข้าแคนาดาไปด้วย ข้อหาพัวพันกับหัวหน้าใหญ่ของแก๊งมาเฟีย ซึ่งเขาปฏิเสธในเรื่องนี้ โดยบอกว่าแม้เขาจะเกิดในชุมโจรแต่เขาก็ไม่เคยออกปล้นใคร ตรงกันข้ามเขากลับใช้แรงในการทำงานหนักเพื่อสร้างชื่อเสียงและสร้างผลงานในวงการภาพยนตร์แทน แต่ดูเหมือนว่าคำอธิบายนี้จะใช้ไม่ได้ผล ในปี 2020 เขาและลูกชายแจ็คกี้เหิง ซึ่งเป็นนักแสดงในวงการเช่นกัน และเคยมีผลงานอย่างจอมคนผงาดโลกปี 2006 และ League of Gods สงครามเทพเจ้าปี 2016 ได้ยื่นขอย้ายถิ่นถาวรไปยังประเทศไต้หวัน แต่ก็ได้รับการปฏิเสธ ข้อหาเป็นภัยสังคม และเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ เนื่องจากเขาประกาศตัวต่อสาธารณะ ว่าเขาสนับสนุนกฎหมายความมั่นคง ที่ปักกิ่งออกมาเพื่อควบคุมคนฮ่องกง จนนำมาซึ่งการชุมนุมใหญ่ในรอบหลายปีที่ผ่านมา เมียเขาเองก็ด่าม็อบฮ่องกงว่าชังชาติ ส่วนแจ็คกี้ลูกชายของเขาก็ถูกกล่าวหาว่าฝักใฝ่คอมมิวนิสต์ หนำซ้ำตัวเขาเองยังเป็นรองประธานของ China Film Foundation ซึ่งทางรัฐสภาไต้หวันมองว่าเป็นองค์กรที่ก่อตั้งขึ้นมา เพื่อทำการโฆษณาชวนเชื่อให้กับจีนแผ่นดินใหญ่ มันช่างเป็นวิบากกรรมของคนในตระกูลมาเฟีย เลือดเจ้าพ่อไม่มีวันจะล้างออก ตราบจนวันตาย แอดก็แอบแปลกใจในเมื่อสนับสนุนจีนและกฎหมายความมั่นคง แล้วพี่จะหนีจากฮ่องกงไปอยู่ไต้หวันทำไม งงนะเนี่ย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของการเล่นบทบู๊ในชีวิตจริง จากยอดมือปืนคู่ใจของเกาจิ้ง หลงอู่ เซี่ยงหัวเฉียง